สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องเพื่อนทุกคน
สวัสดีครับ
วันนี้พบกับปานิดกับลูกชายอีกแล้วนะคะ ทางช่องม๊าพาEats มากินข้าวกับปานิดกันค่ะ วันนี้ปานิดผัดหน่อไม้กับลูกชิ้น
ผัดเผ็ดหน่อไม้กับลูกชิ้น
แล้วก็ ใช่แล้วก็
ไก่ทอด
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 หม้อไร้น้ำมัน
หม้อไร้น้ำมัน โอเค
ผัดหน่อไม้เป็นหน่อไม้แบบ
นี่ผัด
หน่อไม้อัด
หน่อไม้อัด หน่อไม้อัดผัดกับลูกชิ้น
ผัดเผ็ด
เผ็ดๆเลยแล้วก็ใส่ใบโหระพาเข้าไปจะหอมๆ
ใส่ใบโหระพา
กินกันเลยครับ
มากินด้วยกันค่ะมากินเลยค่ะ น้ำก่อน
อ่า แม่มา
ขอบคุณครับ
กินด้วยกันครับคุณผู้ชม
กินเลยค่ะ
แซ่บๆเลย อร่อยเนาะ ผัดเผ็ดเนี่ย
ผัดเผ็ด
เรามากินด้วยกัน
ช้อน
อร่อยมาก ลูกชิ้นแน่นๆเลยเนี่ย หน่อไม้อัด
ลูกชิ้นหน่อไม้อัด
หน่อไม้อัดมีพริก
ไม่รู้เขาเรียกหน่อไม้อะไรกันแต่ทางบ้านเขาเรียกหน่อไม้อัดถ้าเป็นอย่างเงี้ย
หน่อไม้มันกรอบนะ กับแตงก็น่าจะอร่อย Work เลย ไก่กรอบมากคุณผู้ชม
กรอบเลย
กรอบมาก แม่ทอดเองหม้อทอดไร้น้ำมัน
ใช้หม้อทอดไร้น้ำมัน
หมักเกลืออันนี้หมักเกลือทอดเฉยๆอยากกินแบบหมักเกลือ
กรอบเลยนะ
อร่อย
อืม อร่อย
เขาท่านะ
อืม
เมนูผัดไม่ยากวันนี้
อืม
ผัดง่ายๆกินกันสองแม่ลูก อร่อย ผัดเผ็ด วันนี้อยากกินหน่อไม้แม่ก็เลย หาซื้อมา แล้วก็เอามาผัดเป็นผัดเผ็ด
ทำกินง่ายๆ <laughs> เอาสะดวกสะดวก
อืม ง่ายไม่เท่าไหร่ขออร่อยพอ
อืม
<laughs>
อืม
อืม ไก่ข้าวเดียหนังกรอบเลยคุณผู้ชมใช้หม้อทอดน้ำมันหนังกรอบกรอบเลย อร่อย อืมกรอบนะ
อืมกรอบนะ
อืม ลองไปทอดกันนะใช้ไฟไม่ต้องแรงค่อยๆ ค่อยๆค่อยๆทอด ใช้เวลานิดนึงแต่อร่อยกรอบ ถ้าใช้ไฟแรงเดี๋ยว <laughs> มันไหม้ หนักมันจะไหม้
กินพริกไปหนึ่งชิ้น
อืม อืมนี่ พริกเยอะเลยนะผัดแบบ
แม่ซัดพริกไปแล้ว
อร่อย
แก้เผ็ดได้ด้วยเนี่ยหวานนะแตงหวานจัง
อืม แกงหวาน อร่อยชอบไก่มาก
เนาะ
อืม เค็มๆอ่ะ แล้วเอาออกจากหม้อเลยร้อนๆอร่อย
วันนี้หมักเกลืออย่างเดียว
อืม
ไม่ได้หมักกระเทียมรากผักชีด้วย
อร่อยอย่างนี้ก็อร่อยแล้ว
เอาง่ายๆ
คนอร่อยคนละแบบ
โอ้ย
อือหือ
ไม่กินเจอพริกเข้าไป
อืม อืม ก็ถ้า ผัดง่ายๆแต่อร่อยดี
อืม
เอาอะไรมาก็ได้ไม่ต้องลูกชิ้นก็ได้ครับคุณผู้ชม หมูหมึกกุ้งอะไรก็ เอามาผัด ได้หมดอร่อย
หมูหมึกกุ้ง แล้วเจอพริกต้องเอาออก
เอามาเนี่ยเอามาเนี่ยหมูกิน
<laughs> เอาพริกไป
มันหอม
แม่อยากกินพริกในบางครั้งเท่านั้น
มีพริกที่ตำผัดแล้วก็พริกที่ เขาเรียกนะหั่นประดับให้มันสวยแต่เคี้ยวไปก็อร่อยหอมเลย เผ็ดเนอะ เหรอ ไข่หนังกรอบอ่ะ
ดูเหมือนไม่ค่อยเหลืองแต่กรอบนะอันเนี้ย
เหลืองอยู่เหลืองอยู่ มันรีดน้ำมันหมดเลยครับคุณผู้ชม <coughs> ถ้าใครแบบ ไม่กลัวฝืดคอก็ใช้อกได้นะสำหรับคนกลัวแบบเขากลัวอ้วนกินอกแต่นี่กินพวกสะโพกมันจะมี
อกไก่กินแล้วมันฝืดคอ
มันฝืดคอ อันนี้กำลังโอเคเป็นสะโพกมัน
คนชอบกินผักอะเวลาวันไหนไม่มีผักกินมันอยากกินผักเนาะ คนกินชอบกินไง กินเจอพริกกันละ
มีข้าวไหม ต้องเติมคุณผู้ชมอร่อยมาก จานเดียวไม่อยู่ เอามาพอดีนะ ไม่ต้องเยอะมาก
เอากี่บาท
นั่นแหละ
อันนี้5บาท
ครึ่งหลึงครึ่งหลึง <laughs> พอก่อนพอก่อน เข้าท่าเข้าท่า กินกับผักมัน
คะน้าต้นนี้ใหญ่มาก
อืม อืม
คะน้ากรอบ
เอาไก่หน่อยไหมแม่ เอาช่วงไหนดี อ่ะให้หนังด้วยนี่
ขอบคุณครับ
อืม อ๋อ อืมพริกเยอะเลยเนี่ยอืม
อร่อยอ่ะเค็ม
อร่อยไหม
อร่อย
ยิ่งหนังมันยิ่งอร่อยกรอบ
เค็มพอดี ทั้งเผ็ดไก่ร้อน
อืม
<laughs> ไก่ร้อนนะเนี่ย
อืม ฟังหวานมาก
แกงหวานนะ อืม อืม กินเจอพริกหอย
อืม อร่อยอ่ะ <laughs> อืม อร่อยหนัง
แตงก็หวานดี
ลูกใหญ่ เนื้อแตงมันเยอะมากเนาะ
เผ็ดเหมือนกันนะ ไม่เอาพริก
เผ็ดเผ็ดใส่พริกไปเยอะตำไปเยอะ อร่อย
ชื่นใจมาก
ไก่ก็เกลี้ยง
<laughs>
เมนูง่ายๆวันนี้
แซ่บ
โอเคเนาะ
ง่ายๆ
มีไก่แก้เผ็ดด้วย
แซ่บเพื่อนๆอร่อยมาก <laughs> เมนูง่ายๆแต่อร่อย วันนี้ป้านิดกับลูกชายก็ต้องขอตัวลาก่อนนะคะ อย่าลืม ช่วยกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ป้ากับลูกนะคะอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยเพื่อแจ้งเตือนว่าเวลามีคลิปใหม่มาจะได้ดูกันนะคะวันนี้ต้องขอขอบคุณลาก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
กินต่อ